สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าหน้าจอสีขาวหน้าจอสีดำในเครื่อง vivo z เจ็ด x กัน อันนี้ผมชอบแบบ นั่นคืออะไรหน้าจอสีขาวหน้าจอสีดำมาตรงนี้ก่อนโอเคเอาเวลาเรากดเข้าไปในตั้งค่าอย่างเงี้ยหรือหน้าต่างอะไรที่มันขาวๆเข้าใจไหมเวลาเข้าไปตั้งค่าอย่างเงี้ยมันเป็นสีขาวเราอยากให้ทุกอย่างที่มันขาวๆเนี่ยดำได้ไหมทำไมอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันขาวแล้วมันแสบตาน่ะและที่สำคัญสีดำมันน่าจะประหยัดพลังงานมากกว่าคืออยากให้เป็นสีดำน่ะทำได้ไหมอ่าเนี้ยทำได้ทำได้ในเครื่อง vivo เครื่องนี้ทำได้นะจ๊ะแต่มันมีวิธีทำอยู่สองอย่างสองทางอ่า เอาแบบแรกก่อนแบบแรกคือการเข้ามาในตั้งค่าแบบนี้ แล้วเราก็ไปกดนี่นี่อ่าผู้การหายไปไหนแล้วนะอ่านแบบนี้ก็ได้อ่านการแสดงผลและความสว่างตรงเนี้ย กดเข้าไปเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเราจะเห็นคำว่าธีมมืดเห็นไหมตรงเนี้ยคำว่าธีมมืดเนี่ยเราสามารถกดเปิดได้จากไอ้ตรงเนี้ยไอ้สีเทาเนี่ยนะถ้ากดเปิดขึ้นมาปั๊บ มันก็จะกลายเป็นสีดำอย่างที่เห็นหรือหน้าจอมันกลายเป็นสีดำไปเลยเออผมว่ามันโอเคดีนะมันมันทำให้แบบ สบายตาผมรู้สึกสบายตานะแต่ครับบางคนบางคนมีความรู้สึกว่ามันไม่สบายตาอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกก็แล้วกันนะอีกทางหนึ่งที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ในช่วงบางเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเราเราอยากได้สีดำแต่บางทีเราอยากได้สีขาวอ่ะมันสามารถสลับไปสลับมาได้ไหมอ่าถ้าเราสลับไปสลับมาเอาแบบรวดเร็วนะพี่นะพี่ต้องเอามือนิ้วคุณเนี่ยนะจดจากข้างบนเนี่ยนะอ่าเนี่ยมันลูดลูดจากข้างบนเนี่ยหน้าจอพี่ลงมาพี่จะได้เมนูทางลัดโอเคไหมลูดลงมาพี่จะเจอเมนูทางลัดลูดลงมาอีกหนึ่งทีมันจะเป็นเมนูทางลัดแบบเต็มรูปแบบแล้วพี่เอานิ้วเลื่อนเห็นไหมเห็นจุดนิ้วไหมเลื่อนไปนะเลื่อนไปคุณจะเห็นคำว่าทีมมืดอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมทีมมืดทีมสว่างนี่อยู่ตรงนี้กดลงไปในทีมมืดมันจะกลายเป็นทีมสว่างมันก็จะขาวจ๋องอยู่เหมือนเดิมนะกลับมาที่ตั้งค่ามันก็จะขาวเห็นไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดเราลูดลูดลงมาแล้วลูดปัดไปแล้วไปกดตรงทีมมืดอีกทีหนึ่งจึ๊กมันก็จะกลายเป็นสีดำคือสามารถสลับไปสลับมาได้จากเมนูทางลัด ถ้าชอบใช้บ่อยๆก็แนะนำให้ไปตั้งเมนูทางลัดให้มันอยู่ในหน้าแรกเลยไม่ต้องวุ่นวายมันจะได้แบบ สะดวกในการใช้งานเพราะปกติเนี่ยในเครื่องโทรศัพท์ที่เราใช้งานน่ะฟังก์ชันในเมนูทางลัดน่ะ อืมเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรบ่อยหรอก <laughs> พูดก็พูดเถอะนานๆจะเปิดก็ไปสักเที่ยวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอะไรที่เราใช้บ่อยเราควรจะเอาไว้อันแรกๆอะไรไม่ค่อยใช้เนี่ยเอามันไปหลังๆก็ได้เพราะเราไม่ได้ใช้หรอกอย่างเช่นบางอันที่เปิดขึ้นมาเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยแนะนำว่าควรปิดอ่านี่เนี่ยมันรอตอนท้ายกันละกันเวลาลูดลงมาเนี่ยนะแล้วลูดไปเนี่ยจะเห็นว่า เอ็น เอฟ ซี เนี่ยมันเปิดอยู่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเป็น เป็นฟังก์ชันการจ่ายตังค์โดยเอาโทรศัพท์ติ๊ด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 อ่ะซึ่งมันเปิดไว้เปลืองแบตเปล่าๆไม่มีประโยชน์ปิดไปเถอะเพราะเราไม่ได้ใช้ หรือถ้าพี่ใช้พี่ก็เปิดไว้ไปตั้งค่าเอานะอ่านะแล้วก็อีกอันที่มันเปิดไว้ก็คือไอ้ Ultra Game อะไรเนี่ยถ้าพี่ไม่ได้เล่นเนี่ยนะอืมก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปิดก็ได้ก็ปิดมันซะอะไรอีกหลายอันที่เห็นเราอาจจะรำคาญหูรำคาญตาก็ปิดไปซะก็ได้ พี่จะได้แบบ ประหยัดแบตไงไหนๆแบต หกพัน ก็ควรจะอยู่ได้นาน แต่จะอยู่ได้นานแค่ไหน เดี๋ยวใช้งานจริงๆจังๆ แล้วจะมาบอกว่าแบต หกพัน มันอยู่ได้นานกว่าแบต ห้าพัน ที่ใช้งานไหมในเครื่องวันพัดนะเออเมื่อเทียบกันอะไรประมาณนี้อ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับการตั้งค่าหน้าจอขาวหน้าจอดำ ประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ